การ์ตูนล้อการเมืองมาแล้วค่ะ ช่วงนี้อากาศแปรปรวนเหมือนการเมืองเลยนะคะเนี่ย ยุ่งเหยิงสลับซับซ้อน ไปดูความยุ่งเหยิงกันค่ะ เริ่มกันที่ขาประจำวันอาทิตย์โดยขวดจาก Daily News ค่ะนำเสนอเรื่องวุ่นวาย ที่วุ่นวายเพราะอะไรกันบ้างไปดูเลยค่ะ 1. วุ่นวายเพราะไม่เคารพเสียงประชาชน
นี่แน่ จะมีความหมายอะไรกะอีกแค่วันที่2 กุมภาพันธ์แตะทิ้งซะเลยสบายใจ ถูกใจมากโอ้ถูกใจทุกเหมือนกัน20 ล้านเสียงหายไปกับตา
ถูกใจแต่ไม่ถูกต้องนะคะ ต่อกันที่ความวุ่นวายที่2วุ่นวายเพราะ2มาตรฐาน นี่แหละเนาะที่สังคมกำลังจับตาอยู่โดยเฉพาะองค์กรอิสระเอียงกระเทเล่เลย ส่วนความวุ่นวายที่3วุ่นวายเพราะทำเกินหน้าที่
นายกต้องมาคุยกับผมก่อนผมต้องเป็นคนจัดการทั้งหมดผมจะเป็นตัวกลาง
โอ้ พี่ท่านกะจะให้ชี้ไม้เป็นนกชี้นกเป็นไม้ว่างั้นเหอะหญิงเล็กเพลียส่วนความวุ่นวายที่4ก็วุ่นวายเพราะมีหน้าที่แต่ไม่ไปทำอ๋อ 6องค์กรอิสระจับมือหาทางออกประเทศ เอ๊ะมันใช่หน้าที่หรือเปล่า <laughs> นั่นน่ะสิคะ ส่วนความวุ่นวายที่5ก็วุ่นวายเพราะอยากชนะเลือกตั้ง
เราต้องแก้กติกากันใหม่นะ
เจตนาแฝงอะไรเขารู้กันทั้งบ้านทั้งเมืองและลุง และความวุ่นวายที่6ก็วุ่นวายเพราะป๊อปคอร์น
มือปืนป๊อปคอร์นสารภาพว่ารับจ้างเป็นการ์ดม็อบประชาธิปัตย์ได้เงินวันละ300อู้ตายตายตายอย่างนี้เทพก็แย่นะสิ
<laughs> กำตามทันแล้วล่ะ และนี่เลยค่ะวุ่นวายสุดท้ายวุ่นวายเพราะอยากได้ผู้นำนอกรัฐธรรมนูญ
จะเอานายกมาตรา7จะเอานายกคนนอกเท่านั้นจะเอานายกคนกลาง
ในนั้นเขาวุ่นวายกันใหญ่เลยเนาะอะไรกันนั่นน่ะ ออกมาจากกะลาได้แล้วค่ะอายกบไหมล่ะนะนั่นน่ะ ไปไปหมดเวลาของการ์ตูนล้อการเมืองแล้วค่ะพบกันใหม่บ๊ายบาย